DigitorThailand ชวนคุณมาฟังเรื่องเล่าจากคนรุ่นใหม่ ที่กล้าเปลี่ยนสังคมด้วยสื่อเสียงพอดแคสต์ Health Text โดยสสส และศูนย์สื่อสารเด็กไทย สร้างสังคมปลอดบุหรี่เลือกไม่สูบ
สวัสดีครับ
สลามอะลัยกุมสวัสดีครับ
ครับ ครับก็วันนี้เราอยู่กันในรายการ
วันละเพาะแพะ
อ่า <laughs> รายการวันละเพาะแพะนะ
วันละเพาะแพะครับผม
การพอดแคสต์วันละหนึ่งแพ็ค
อ่
หนึ่งแพ็ค
ก็เลยเป็นวันละเพาะแพะ
า วันนี้เราจะมาใน
หัวข้อเกี่ยวกับบุหรี่นี่แหละซึ่งวันนี้เราอยู่กัน3คน
อ่า
มีใครบ้างแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนาบายาโปเลสครับ
ผมซนเดอร์โลอาร์ติสครับ
ผมอากิระสีดำครับ
เริ่มกันที่
เราลองคิดดูว่าคนสูบบุหรี่นี่เป็นยังไงบ้างในความคิดของ
นะ
อืม
คนสูบบุหรี่นี้ส่วนตัวนี้ก็คิดว่าแต่ว่าเป็นคนสูบบุหรี่ไหม
เป็นคนสูบไหมอ่ะ
ไม่สูบบุหรี่
ไม่สูบเหมือนกันพวกเราไม่เคยสูบ
ถ้าแบบอยากให้สูบไหม ได้เหมือนกันแต่แบบไม่ได้ถึงขั้นแบบ เซโนมากแต่ว่า
อ่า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 
โดยยุคนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่แบบไม่ค่อยสำคัญสำหรับผมนะ
ใช่ใช่
แบบไม่ค่อยสำคัญแบบสูบก็ได้ไม่สูบแต่ว่าส่วนใหญ่จะเองไปทางแบบไม่สูบดีกว่า
ไม่สูบไม่สูบดีกว่าอยู่แล้วครับผมก็เป็นคนไม่สูบบุหรี่เหมือนกันอยู่แล้วเป็นคนไม่สูบบุหรี่มันก็เป็นคลายเครียดของคนที่สูบบุหรี่เลยเนาะเขามีเหตุจำเป็นของเขาที่เขาสูบบุหรี่อะไอเรานี่เราคิดว่าเราสูบบุหรี่แล้วรู้สึกไม่ดีต่อตัวเราเราก็เลยไม่เลือกที่จะไม่สูบ
ใช่ใช่ อยู่แล้ว อืม
ก็สำหรับคนสูบบุหรี่ใช่ไหมสำหรับผมก็ถ้าคิดว่าถามว่า ชอบไหมก็ไม่ถึงกับว่าไม่ชอบแล้วก็ไม่ถึงกับแล้วก็
อืมอืมอืม
คล้ายๆกัน
ใช่
ชอบไหมก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็ถามว่าถ้าเลือกได้ระหว่างสองสังคมที่มีแต่คนสูบบุหรี่กับคนไม่สูบเลยก็เลือกที่ไปอยู่ฝั่งไม่สูบเลยดีกว่าเพราะว่ามันไม่ได้มีผลแค่คนที่สูบ
อ่า
เราอยู่รอบข้างมันก็อาจจะส่งผลมาต่อเราได้
ใช่ใช่
เหมือนเราสูบบุหรี่
อ่าอ่า
เวลามึงเห็นแบบคนสูบบุหรี่ vapor บุหรี่ไฟฟ้ารู้สึกไงครับ
อ่า อ่า อย่าดูดด้วย
อ๋อ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
คนละอันนะมันคนละอันแล้ว
ก็เห็นปุ๊บก็แบบไม่ว่าอะไรแต่ทำเชิงด้วยสีหน้าสายหน้าอะไรแบบนี้ก็
อ๋อ
แสดงออกทางสีหน้าไปว่า
เออเออ แบบเราไม่ชอบเราไม่อะไรแบบนี้แต่ข้อดีของบุหรี่ไฟฟ้ามันกลิ่นหอมนะ
ไม่ชอบ
อ๋อ
มันหอมใช่
แต่ว่ามันจะมีโทษอะไรหรือเปล่าแล้วก็ไม่แน่ใจ
อันนี้ ไม่แน่ใจเราไม่รู้
มันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมมันต้องมีอยู่แล้ว
มันต้องมีแหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เข้าไปในปอด
ใช่ใช่ใช่
ของที่ไม่ใช่อาหารเอ้ยไม่ใช่ ออกซิเจน
ไม่ใช่ออกซิเจน
ที่เข้าในปอดก็
เป็น คาร์บอนไดออกไซด์ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมคิดว่าเปลืองมากๆเลยค่าใช้จ่ายการสูบบุหรี่นี่หลายๆคนที่สูบบุหรี่นะยอมไม่กินข้าวเพื่อไปซื้อบุหรี่ไปซื้อแบบอดไม่ได้ถ้าไม่มีบุหรี่ต้องสูบวันละกี่ครั้งกี่ครั้งเขาต้องสูบ
ซองหนึ่งประมาณเท่าไหร่ซองหนึ่ง
ซองหนึ่งอ่ะกี่บาทอ่ะลองไม่จำไม่ได้
ประมาณ
40 40 60
40 60
60
60โอ้แล้ว
80ก็มีเหมือนแบบ
โอ้โห
LM แดงซองแข็งเนี่ยมันจะมีซองแข็งด้วยซองนิ่มเนี่ย
เออ เออ
บางทีก็ไม่รู้นะ
ก็ถือว่าแพงกว่าข้าวจานหนึ่ง
ใช่โอ้โหช่วงนี้เอ้ย
แต่ว่ามันจะมีบุหรี่ไทยบุหรี่นอกด้วยนะ มีอยากจะบอกอะไรมากับคนที่
เอาคนที่สูบก่อน
คือบางคนเขา เรียกมี
เลิกไม่ได้ยังไง
มันใช่ไม่เลิกไม่ได้มันเลิกยาก
มันเลิกยากใช่
ไม่ใช่เลิกไม่ได้มันเลิกได้
มันเลิก ผมคิดว่าเขาก็อยากเลิกเขาคิดอยากเลิก
ใช่มัน เหมือนแบบบางทีมันแบบมันจะมีแบบเรื่องความเรียกว่าความรู้สึกหรือเรื่องความสบายใจเวลาเขาดูด
อืมอืมใช่
นึกออกป่ะเวลาเขาสูบบุหรี่เนี่ยบางทีก็มีแบบเฮ้ยกูสูบกูรู้สึกสบายใจไม่ใช่ประเจิดหรอกแบบมันก็แบบ
บ่อยปล่อย
ปล่อยปลดปล่อยไอ้เหี้ยแบบบุหรี่เป็นเพื่อนเงี้ยบางทีมันจะมีคนประเภทนี้ด้วย
อืมอืม
ลองไปเช็คปอด
เช็ค เช็คภายในดู
ของตัวเองด้วยว่าดูของตัวเองว่ารู้สึกยังไง
อ่า อ่า
ต่างที่เราดูเนี่ย
ให้เห็นภาพก่อน
เออเออ
ใช่ <laughs> ประมาณนั้น
รู้สึกเครียดรู้สึกอะไรหาอย่างอื่นที่รู้สึกว่าผ่อนคลายกว่าเพราะฉะนั้นไปอยู่กับเพื่อนๆความสนุกสนานไป
ใช่ใช่ใช่
ทะเลดูโลกกว้างว่าชีวิตของเราเราต้องเจออะไรอีกเยอะอะไรแบบนี้ไปคิดอะไรให้มันกว้าง
ให้คุณนึกถึงตัวเองก่อนถ้าคุณคิดว่าตัวเอง เป็นเจ้าของตัวเองแล้ว อยากทำอะไรได้กับตัวเองก็ให้นึกถึงคนรอบข้างต่อ
ๆอืม
ว่าคนรอบข้างจะมีผลกระทบอะไรกับสิ่งที่เรากระทำไปหรือไม่
อืม
คนพูดคุยเปิดอกคุยเรื่องบุหรี่เอา
ประมาณนั้น ใช่
เฮ้ย
ในมุมของตัวเองมาพูดนะฮะก็
ประมาณนั้นก็มีอะไรผิดพลาด
อาจจะ มีอะไรผิดพลาดในเรื่องของ
ก็
อ่
ข้อมูล
หรือว่า
า
ก็
คำพูดอะไรคำจาแล้วก็
คำพูดอะไร
ขอ
ที่ผิดๆก็ขอโทษ
ขออภัยก็ขอมาด้วยนะครับ
ณที่นี้ด้วยนะฮะ
รายการวันละเพาะแพะก็ขอตัวลาไปก่อนหมาย่อมแพ้ลา
พวกผม ไปก่อน
เพราะว่า
เพราะ
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะฮะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ก็ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
มีมุก
ครับ
เล็กๆน้อยๆก็มีเนาะ
ไก่จุ๊บว่าหยิบ